แอฟ ทักษอรคบนนกุลอายุไม่ใช่ปัญหา เพราะไม่เคยคิดว่าตัวเองแก่ยิ้มรับคบเด็กแล้วเป็นอมตะ แอฟ ทักษอร พักสุขเจริญ พกคำตอบมาแบบไม่มีกัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวความรักกับนนกุลชานนท์ที่ย้อนกลับไป 3 ปีพร้อมแต่งซึ่งแว่วๆมาว่าปีหน้าอาจจะมีข่าวดี พร้อมเล่าโมเมนต์ในวันที่ปรับเข้าหากัน จนลบคำนิยามว่ารักต่างวัยออกไปและยังมาเล่าช็อตที่ลูกสาว ปีใหม่ พูดความในใจออกมาจนมีน้ำตาคลอ ซึ่งแม้แอฟเองเผยว่าแม้บางทีเขาอาจจะไม่ฟังที่พูด แต่เขาก็รู้สึกและเก็บไปใช้ในชีวิตจนเจ้าตัวออกปากว่าภูมิใจในตัวของลูกสาวคนนี้ทั้งหมาดนี้ในรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 ที่มีเบนซ์พรชิตาสินแสเป็นหนึ่งและดีเจพุทธพุทธิชัยเป็นพิธีกร อัปเดตอาการกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงข้างเดียว คือเพิ่งไปผ่าตัดตามาคืออาการก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าเป็นคิดว่าแค่ตามีปัญหา ซึ่งที่บอกว่าไม่รู้จนกว่าที่เราจะไปตรวจกับแพทย์เฉพาะทาง และสาเหตุที่เราไปผ่า เพราะว่าตาข้างหนึ่งมันทำงานหนักกว่า เริ่มปวดเริ่มตาล้าจนถึงขั้นปวดไมเกรน ซึ่งเราจะคิดถึงแนวว่าต้องไปทำศัลยกรรมไหม ไม่ได้คิดว่าจะต้องไป หาจักษุแพทย์ซึ่งมันเป็นปัญหาเรื่องของสุขภาพ ไม่ใช่เรื่องของความสวยความงาม สาเหตุเกิดจากได้หลายอย่าง ถ้าเราใช้เขาหนักทุกคนมีสิทธิ์เป็นได้ และตอนนี้น้องปีใหม่ อายุ 10 ขวบแล้วทั้งรบทั้งรัก ถามว่าแอปดูไหมมันก็แล้วแต่สถานการณ์ซึ่งก็ทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องซ้อมดนตรีทำการบ้านเขาจะเป็นโรคแบบว่ากว่าจะไปทำต้องพูดหลายครั้งลีลาเยอะหน่อย ซึ่งไม้ตายที่บอกให้เขาหยุดก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆมุกเดิมๆมันไม่ค่อยได้ผลแล้วไม้ตายสุดก็คือถ้าเราหยุดบ่นเราเงียบเขาก็จะเริ่มจ่อยเข้ามาหาเองเขามาขอโทษ ยิ้ม เมื่อตอนเด็กๆอาจจะให้เข้ามุมแต่พอโตแล้วถ้าเขาไม่ทำตามเราก็สั่งงดห้ามเขาใช้หน้าจอ เห็นว่ามีประสบการณ์คือหนึ่งวันเลี้ยงลูกเหมือนจะเป็นไพโบล่าเหตุการณ์มันคือหนึ่งวันพันกว่าเรื่องพันอารมณ์คือเด็กเขาอยู่กับปัจจุบันอารมณ์ไหนก็คืออารมณ์นั้นเขาแสดงออกมาเลยแต่พอเขาหายเขาก็หายเลยแต่เรากว่าจะเคลียร์เรื่องนี้เสร็จมันต้องใช้เวลาซึ่งทำให้เราเรียนรู้ว่าการอยู่กับเด็กเราต้องอยู่กับปัจจุบันอย่าไปลงลึกมากเดี๋ยวเขาก็หายเอง เห็นหลั่งน้ำตากับคำพูดของลูกในรายการของป๋าเต็ด คือที่ไปออกรายการเขาพูดออกมาจากใจค้าจริงๆ เพราะบางประโยคอย่างบางทีที่บอกว่าแม่ก็ไม่ได้ถูกตลอด มันก็ใช่อย่างที่เขาพูด แอฟก็เซอร์ไพรส์เพราะปกติเราไม่ได้พูดอะไรกันแบบนี้ ทุกวันก็ตีกันรบกันรักกันพอจบรายการเราก็ยังแซวเขาเลยว่า คิดข้ามช็อตตอนที่แม่ไม่อยู่เลยหรอ ยิ้ม แต่ทั้งหมดทั้งมวลในสิ่งที่เขาพูด ที่เราพูดไปเขาก็ฟังเราเขาก็เชื่อในเราแม้ในชีวิตประจำวัน แม้จะทำท่าไม่ค่อยฟังแต่มันก็ทำให้เราดีใจเพราะในที่สุดท้ายเราสอนมาทั้งหมด เขาก็ฟังอยู่ๆให้แอปไปถามเขาก็คงไม่ตอบ แล้วหลังจากที่เขาพูดเรารู้สึกยังไง มันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์จบการที่ลูกตอบแบบนี้ตอนที่จะไปสัมภาษณ์เรารู้สึกตื่นเต้นการไปสัมภาษณ์รายการของป๋าเต็ดใช้เวลา 2-3 ชั่วโมง และปีเข้ามาชั่วโมงสุดท้ายเราไม่รู้เลยว่าเขาจะตอบอะไรเราแค่บอกเขาให้ตอบแบบธรรมชาติอยากจะพูดอะไรก็พูด แต่ก็อยู่ในความเหมาะสมสุดท้ายมันก็มาเป็นอย่างนี้แอฟก็ดีใจที่มันออกมาพอดีตอบออกมาจากความจริงใจ และก็ต้องให้เครดิตนาพุทธเพราะเขาเป็นคนเลี้ยงมาทุกช่วงวัย การที่เขาอยู่ด้วยกันการที่เขาเล่นกันมันคือการสอนเขาชอบเล่นชอบฟังนะพุทธซึ่งอีกหนึ่งภาพก็คือน้องนนกุลและคุณปีเข้ากันได้ดีมาก ก็ค่ะ ไม่รู้จะตอบยังไงย้อนกลับไปช่วงแรกๆปีเขาอาจจะยังเกรงใจ แต่ตอนหลังก็เป็นตัวของตัวเองเต็มที่ ตอนนี้ก็คือไม่ต่างจากแอฟทั้งรักทั้งรบกันตลอด